นี่มันวอร์ดวุ่นวายกับเจ้าชายเย็นชาเนี่ย
เดี๋ยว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  หนังเกาหลีป่ะ
โก้พี่จะเพิ่มพลังงานให้ตัวนี้ดูนะ
ปั่นไฟครับกับพี่อ้ำ
ไม่มีรูนจ้ะ พี่จะเพิ่มพลังงานอะผมเพิ่มด้วยเออ
นี่พี่เพิ่มพลังงานให้มันโก้คิดว่าไง ก็อยู่กับพี่ก็ ก็เข้ามา ก็ไปไหน
เอาไปจุกหรือเปล่า
ก็ยังหนีพี่ทำไม อุ้ยไมเคิลเกเหยอไมเคิลทำไมเหยอ ก็
ขึ้นเหรอ
เฮ้ย
มันอยู่ข้างในก็มา
เย้ย โอ้โหมาตอนไหนเนี่ยเอามองกูส่องตาแตกนะ
ใส่ไลท์บอลมาหรือเปล่า
เอาแล้วเอาแล้ว กระทืบเครื่องว่ะ
หนึ่งเครื่องเสร็จหนึ่งเครื่องเสร็จหนึ่งเครื่องเสร็จ
ของเราเป็นเพื่อนกัน
เอาว่ะจุกสองคนว่ะ
นะ เออเดี๋ยวไป
มันเจอพี่ว่ะพี่ปอน
เออให้น้องมันมาเถอะ
เอาว่ะ
กำลังวิ่งตามพี่อ้ำนะไปปั่นไฟตามพี่อ้ำ
เอาว่ะ เดี๋ยวขั้นสามแน่นอนกูบอกเลย <chuckles>
มันพยายามดูดพี่ขั้นสามอยู่ก็ มัน try this ก็
พี่ พี่พี่
he try
ผมจะไม่ยุ่งริวจะไม่ยุ่ง ริวไปปั่นดีกว่า
โอ้โห
ก็ he try
บอดกำบัง
พี่จุกจนขั้นสามหมดสิ
ขนาด loser ไม่นะ ก็อย่ามั่นใจในตัวพี่ขนาดนั้น
ชิบหายแล้ว
เล่นได้นานมากเล่นได้นานมาก
พี่เล่นแล้ว จม3 2 1แต่บอดด้วย
ใช่ไม่เห็นเลยว่าล้มไหน สองเครื่องว่ะ
เอาดิเอาดิเอาดิก็มาดิก็มาดิ
เอ้ย เอ้ย เฮ้ย นี่มันของโก้
ก็มาดิครับ
you save my life you save my life why ก็มันเลยพี่
มันคืออะไรเหรอเมื่อกี้ ไม่ทันเลย
ผมส่องตา <chuckles>
พี่แตกวะ
พี่ผมช่วยพี่ได้แล้วพี่ต้องช่วยตัวเองแล้วแหละ
นิโก้อยู่พี่ ช่วยให้เสร็จด้วย
มาครับมามาเข้ามาเอ
อุ้ยพี่ข้ามมาแล้วอ่ะพี่ข้ามมาแล้วโก้เกมมัน
อ มีดยาว8 เมตรหรือเปล่า น่าจะมีดยาว8
ใช่
เมตร
ใช่ พี่ข้ามมาแล้วนะ
ข้ามมาแล้วนะ
คือแบบ ใช่
เอาว่า
เอาว่าสามเครื่องว่ะ
จนขั้นสามหมดว่ะ
พี่ข้ามพี่ข้ามไปจนแบบว่า
ตรงมาที่คนปั่นปะ
ไม่ มันอ้อมไปทางข้างหลังบ้านใหญ่
อีกสองเครื่องพี่รอได้ป่ะบนฮุกอ่ะอีกสองเครื่องนะ
<laughs> โอเคก็ ที่เรายันเครื่องเก็บหน้าได้อะ
แมสยังไม่ได้เล่น เลย ช่วยได้ป่ะช่วยได้ป่ะ
มาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
มาทางโก้อะได้มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งมันดูดใครอยู่
โอ้ นึกว่ามาทางโก้ได้มันอยู่ข้างหลังโก้อย่างนี้นะ
มันกลับมาแล้วโก้ ก็มันกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
พี่มันดูดหรือเปล่า
มีโบโลไทม์เปล่า
ไม่มี พี่มีแทงหลังป่ะ
พี่ไม่มีแทงหลัง มันคิดว่าพี่มีวะ
ไม่นะ
มันคิดว่าพี่มีวะโก้
เออ กลัวไม้ว่ะ
เล่นโก้ป่ะเล่นอยู่โก้ป่ะ
ไม่อุ้มแล้ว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 
ใช่พี่ โอ้หันหน้าไปนู่นด้วยไม่กลัวแทงลงแทงหลังเลย ฆาตกรมี2คน
นาฬิกาของเราไม่เท่ากันก็ มึงอะไรฆ่ากู
<chuckles> อย่าแล้ว
ก็ try
คนป่ะ
ผมฉีกก่อนผมฉีกก่อนผมฉีกก่อน
ช่วยได้ไหมช่วยได้ไหมบอกหน่อย
ช่วยไม่ได้อะ
ยังพี่ยังอยู่ใกล้มาก
โซน
ไม่นะพี่ปอน
จะช่วยต้องเจ็บครั้งหนึ่งอ่ะถึงจะช่วยได้
โอ้มันมองมันมองมันมอง ผม
มันมองให้มันมองเดี๋ยวจะ
ฉีกออกให้ก่อนโอ้ยทำไมเขา
ทำ
ใช่เพราะว่าเธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง
โซนอ่ะ <chuckles> ทำไมเขาโซนน่ะทำไมอ่ะ
เฮ้ยเขาโซนอ่ะอีกอนโซนอ่ะโอ้โอ้เกินนะครับเกิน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 คนนี้เกินบอกเลย
โอ้ เออ
โซนก็ปั่นโซนก็ปั่นโซนก็
ว่าเกิน
โอ้ดูดิ
ปั่น โซนปั่นเลยถ้าโซนอ่ะโซนต้องปั่น
ปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลยยังไงก็ต้องไป
เหี้ยแล้ว เจอพี่อ้ำมันนั่นน่ะใช่ไหม
ไม่ต้อง ช่วยแล้วไม่ต้องช่วยแล้ว
โอ้
ไม่เอาตายเอาตายเอาตายปั่นให้มันเสร็จเลย
พี่เดี๋ยวระวังมันมาพี่เดี๋ยว
ให้มันมา
เอาว่ะ พี่ปอนไม่พี่ปอนยื้อไว้
ก็
ไม่
ร้อยแม่งเปลี่ยนคอนโซลแน่
โอ้ พี่ปอนไม่ได้เล่นเลย <chuckles>
เออว่ะ เธอเป็นคนใดที่ถูกเจียวว่ะ
ไม่เป็นไรพี่ คนเรามีแบดเดย์กันบ้างแหละ
เอาแล้ว
พี่โมโร่ป่ะพี่เดี๋ยว
ไม่มีไม่มีไม่มี
เฮ้ยบาร์บีคิวแน่เลย
ฆาตกรมีสองคน
<chuckles>
เอ้ยมันพี่ว่ะ
ทำไมมันตึ้ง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 อยู่แถวผมวะ
มันเข้าบ้านใหญ่ไป พี่วิ่งอ้อมไป
ผมช่วยได้ผมช่วยได้พี่ผมช่วยได้พี่ก่อน
ก็พี่ไป ทำธุระแป๊บนึง
เขากลับไปเขากลับไปเขากลับไป
โอเคพี่
เดี๋ยวกลับมาเล่นด้วย
โอเคครับ
โอเคไปไหนไปไหน
นานปะเนี่ย
แต่พี่ไม่โอเคกับการนิโก้ช่วยพี่แบบเมื่อกี้
ครับไปไปไป
ซ้ำคนเดิมด้วยคนเนี้ย
ไม่ใช่หรอกโก้ โก้เป็นคนฆ่าพี่
<chuckles> พี่บอกพี่ผม พี่ผมช่วยได้ผมก็ช่วย
นะ
รับให้ได้ป่ะพี่อ้ำ
พี่อ้ำน่าจะมีทางหลังหรือเปล่า
รู้มาก
เฮ้ยมันมามันมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาให้เสร็จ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  โอเค มาดิทีนึงตามมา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 ไอ้หนูตามมาตามมาไอ้
เออ
มันมาว่ะ เกินไป
เราผมอ่ะ
พี่ปั่นไฟแล้วกัน พี่ไม่หิวแล้ว
อยู่ข้างนี้มาพี่อ้ำไปก่อน เจอพี่อ้ำเปล่าวะเออเจอผมพี่อ้ำโอ้ยไฟดับไฟดับไฟจอกูดับไฟจอกูดับโอ้ยเชี่ยเอ้ย ใครทำอะไรไฟวะเนี่ย ทิ้งผมแล้ว ไม่นะ
โดนเครื่องเหรอวะ มีเครื่องบนบ้านอ่ะก็
โอเคพี่เครื่องข้างล่างมีเครื่องนึง มันเดินอยู่แถวผม
ใช่ใช่ใช่
เดินอยู่ข้างนอกผมยังไม่เข้าไป
ใช่ใช่ ใช่ ไม่มีตาดำป่ะมาพูดขนาดนี้
ไม่พี่ผมอยู่ใกล้มัน
บ้าบอ
ผมไม่ตาดำแล้วตาจริงๆอ่ะอยู่กับพี่อ้ำอ่ะ
พี่ผมตามเครื่องพี่นะ
เครื่องในแมสอะพี่
ใช่ใช่ โอ้10%เองปั่นไว้
ไปเลยไปเลยไปเลย พี่อ้ำเข้าบ้านเหลี่ยม เอ้าเชี่ยเจอกู
เปยับยับ
มันมองมันมองมันมอง เหี้ยแล้วหลุมอยู่ผมหลุม
โอ้
ULT อยู่ผมอยู่ผม
เล่นไปเล่นไป ตอนนี้40 เปอร์โดยประมาณ
อุ้ยเหี้ยไม่ทัน
ผมไหนวะหน้าตาบอด
ใช่ใช่ผมตาบอด โอ้ยนิดเดียว โอ้ยมันมีทุบไม่ตาย
มาเครื่องปะ
มันยังโซนอยู่พี่ไอ้เหี้ยนี่โซนปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลยปั่นก่อนปั่นก่อน
70 เปอร์80 เปอร์
โอเค น่าจะมีโนวันป่ะขึ้นไปหาพี่อ้ำเห็นแวบๆ
เฮ้ย บอก
ขึ้นไปหาพี่อ้ำขึ้นเห็นแวบๆขึ้นไปหาพี่อ้ำผมดูได้ไม่เยอะอ่ะมันข้างหลังผมเป็นกำแพงอ่ะ
พี่จะเต็มแล้วนะ เครื่องอะ เต็มเลยป่ะ
พี่จำไว้ อย่าเพิ่งติดมาช่วยผมก่อนเผื่อมันมีโนวัน โอเคหมดแล้ว
พี่อ้อมนะ
โอเค
พี่เจ็บแล้วพี่ยกเลยนะ
โอเคพี่มีโบโล่เหรอ
ไม่มี ใส่ 3 perk
โอเค ไม่เป็นไร ยกเลยพี่ ไม่แทงหลังอยู่ ถ้ามันซ้ำก็แทงหลังมันพี่จำเครื่องเก่าได้ปะ
จำได้แม่นเลย
โอเค อยู่พี่อ้ำพี่กลับ
ฮิว
โอเค
มีดึงมีฮิวไว้ มีดึงฮุกไว้ดึงแล้วฮิวไว้
เฮ้ยกลับว่ะพี่
ทันเหลือ
เยี่ยมมันซ้ำคนเดิมเฮ้ยมันมาทางนี้
ออกไปทางนู้นทำไมอ่ะ
เอาว่ะเอาติด มันมองผมมองผม
ติด หลุมอยู่ในแมสนี้โก้
โอเคผมเจอแล้วพี่ LT ใช่ไหม
หลุมอยู่ในแมสนั่นแหละโก้วิ่งมาก็น่าเจอ
อยู่ผมอยู่ผม
ไอ้เหี้ยประตูไหนวะนะ
เปิดประตูก่อนเดี๋ยวผมยื้อให้
ไอ้เหี้ยพี่วิ่งมาไกลเลยว่ะ
มันทิ้งว่ะ
มันมาประตูปะ
ไปประตูพี่มันไปประตูออกได้ออกนะผมมีหลุม
อยู่ประตูเดียวกับพี่อ้ำพี่อ้ำออกเลยนะพี่
พี่ออกเลยออกเลยเปิดออกเลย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 ผมหลบแล้ว
เนียนไว้เนียนไว้เนียนออกประตูไปเอ้ยเนียนออกหลุมไป
เฮีย โอเค โอเคผมอยู่ในตู้แล้ว ออกเลยได้ป่ะออกเลยนะ
ไม่ทันแมทเนี่ย
มันไปเหรอ
มันมองอ่ะมันมองอยู่ ไปไปไป ออกเลยออกเลยนะพี่ออกเลยนะ ปล่อยผมนะ
เอ้าพี่อ้ำอยู่กับผมเหรอ
เดี๋ยวผมดิ้นเดี๋ยวผมดิ้น
ประตูอยู่ฝั่งนี้เหรอ พี่อ้ำ
เข้าไปละเข้าไปละ
เขาเข้าบ้านใหญ่ป่ะพี่
เอา ใช่ใช่เข้าบ้านใหญ่ น่าจะไปทางพี่อ้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจ อย่าช่วยนะอย่าช่วยนะไปเปิดประตูเลย
ประตูอยู่ไหนพี่
เขาอยู่พี่อ้ำอยู่พี่อ้ำ ประตู วิ่งเลยไปไหนอะเออนั่นแหละประตูข้างหลังอะ
ไปพี่ไปเปิด มันกลับมาแล้ว
พี่อ้ำเขาวิ่งมา
พี่แอบไว้ก่อนก็ได้มันมาแล้วมันมาแล้ว มันซ้ำคนเดิมพี่ระวัง พี่หมดแล้ว
เรียบร้อย
ตาบอดตาบอดพี่โคบะ
เออเปิดเลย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  น่าจะฮุกใกล้น่าจะฮุกใกล้ เปิดประตูว่ะ ประตูมีสองบานมีสองบานไม่ต้องกลัว
เอ้าไม่สนใจผม พี่ฉีกเข้าไม้เข้าไม้เข้าไม้
ได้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 
เออ พี่เดี๋ยว
เอาเหี้ยแล้วไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เปิดประตูเปิดประตูผมมีแทงหลังอยู่เปิดประตูแล้วไปรอหน้าประตู รอหน้าประตูเลยมันบีบก็ออกพี่มันบีบก็ออก เหี้ยแล้วพี่ยามออกก็ออกเลยก็ได้พี่ มันโซนมันโซนออกเลยออกเลยไปออกเลย
พี่อ้ำรอ
ประตูฝั่งนั้นเปิดยังน่ะ ตายสองตายสามมันเนี่ย
พี่อ้ำเล่นอยู่บ้าน
แกไม่ได้เปิดประตูเหรอเมื่อกี้น่ะ
แกเปิดไปแล้ว
เปิดแล้วออกเลย เออ
โทษทีว่ะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ไปพับไม้ใส่หน้าโก้เฉยเลย คือก็บอกวิ่งเข้าไม้ก็คือนึกว่าต้องพับไม้ด้วย
ใช่
ตายแล้วกู ทำอะไรลงไปเนี่ยฆ่าน้องแล้วเนี่ย
ไม่ <laughs> เป็นไรพี่ ธรรมดาแหละมัน บีบ
ผมชินอะผม ไม่เป็นไรพี่ผมชินอะ มันไม่ใช่แค่ครั้งนี้ครั้งแรกเลย
นี่ก็โซนจัง มีบาร์บีคิวด้วย perk เขาดีกว่า